Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. เอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อเลยครับกับรายการมวยไทยไฟเตอร์และก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนมวยนะครับของ Max มวยไทยนะครับไปติดตามนะครับไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจใหม่ของเรานะเรารวบรวมไว้ทุกอะไรนะครับทั้งบรรยายไทยและบรรยายภาษาอังกฤษนะครับรวมไปถึงนะครับเราจะมีคู่มวยรวมถึงผลของมวยในแต่ละวันด้วยเพราะฉะนั้นนะครับรีบเข้าไปกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดทุกนัดสำคัญของ Max มวยไทยที่ Facebook นะครับ MaxMuayThai Official นะครับ MaxMuayThai Official เอาละครับตอนนี้มาลุยกันต่อเลยครับกับมวยคู่ที่หกของรายการในค่ำคืนนี้ครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Nakhon Sawan province, fifteen years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for หงอคงทรงพล เค เอ็น ซี Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Nakhon Sawan province, หงอคงทรงพล เค เอ็น ซี And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He representing Phitsanulok province, fourteen years of age, training at Tor Tao Tai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for ชนะพลอาคมการช่าง Ladies and gentlemen, introducing a young Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Phitsanulok province. Ladies and gentlemen, let's hear it for ชนะพลอาคมการช่าง
เอาละครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมกำลังติดตามผ่านเพจ Facebook ของ แม็กซ์มวยไทยครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook แม็กซ์มวยไทย TheChampion มวยไทยตัดเชือกและ เดอะโกลบอลไฟท์ Champion Challenge ครับ เดินทางมาถึงคู่ที่หกของรายการครับรุ่นเล็กครับที่สุดในวันนี้ สี่สิบสอง กิโลกรัม มุมน้ำเงินนั่นก็คือหงอคงทรงพล เค เอ็น ซี ครับวันนี้จะเปิดศึกปะทะกับชนะพลอาคมการช่างครับ
นักชกมุมน้ำเงินครับ เจ้าหงอคงทรงพล เค เอ็น ซี ครับ นักชกวัย สิบห้า ปี เป็นเด็กนักชกจากอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ครับ หงอคงมีชื่อจริงว่านายณัฐวุฒินายยา ฟิตซ้อมอยู่ในค่ายมวยทรงพล เค เอ็น ซี ครับที่กรุงเทพมหานคร โดยมีคุณแจ็คครับ ทรงพลมนทรงพลศรีสงครามครับ เป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ส่วนทางด้านนักชกมุมแดงครับ ชนะพลอาคมการช่างครับนักชกวัยสิบห้าปีเท่ากันจากอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกมีชื่อจริงว่านายยานวรุษแซ่หย่องครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อเต่าใต้ที่จังหวัดอุตรดิตถ์มีสันติสุขเพ็งแสงทองครับหรือว่าโอโนต่อเต่าใต้ครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
วันนี้ ส่งมาประกวดสองรายชนะไปแล้วหนึ่งนั่นก็คือเพชรรุ่งต่อเต่าใต้ครับพลิกล็อกเอาชนะน็อกเจ้าสอนศิลเล็กพยัคฆ์อรุณไปเลยครับ
เปิดฉากมานี่แหละครับ เจ้าของสีเสื้อครับ คุณ ทรงพล เค เอ็น ซี หรือว่าคุณทรงพลศรีสงครามครับมาถอดมงคลให้กับหงอคงลูกศิษย์ในคาถาครับ
นี่นะครับอย่างที่คุณน้อยเรียนเลยครับมวยไทยนั้นคู่กับไก่ชนครับ หัวหน้าคณะนี่มีไก่ชนมีต้องบอกว่าเป็นซุ้มไก่ชนครับ
เป็นซุ้มไก่ชนเบอร์ต้นของเมืองไทยครับตอนหลังนี่เรียกว่า เริ่มซึมซับเอามวยไทยเข้าไปเต็มตัวครับหันมาสนับสนุนเด็กไทยสนับสนุนนักค่ายมวยในเมืองไทยครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่น่าส่งเสริมครับ
เอาละครับ พยายามจะถีบด้วยขวาครับ แล้วเตะซ้ายหลุดครับ เอาละครับทางด้านเจ้าชนะพล ขวางได้ไหมพยายามจะขวางหน้า หมุนเอาไว้แล้วตีด้วยขวาก่อนครับหงอคง
นี่นะครับเหลี่ยมปล้ำนี่ยังกินกันไม่ลงครับหงอคงกระแทกยับข่าวแล้วครับชนะพลอุ้ยจำด้วยศอกขวาทักทายหนักๆแบบนี้ได้ดูของดีแน่นอนครับเอาละครับเบี่ยงล้มลงไปชนะพล
อาศัยความแข็งแรงครับชนะพลนั้นมีดีกรีเป็นแชมป์จากทางภาคเหนือมาด้วยนะครับ ขยับเข้ามาวางด้วยแข้งขวา ไล่เลยครับทางด้านหงอคงอาศัยรูปร่างครับ ช่วงชกเจอบิดกระชากมา แล้วเทลงไปครับทางด้านชนะพล
เอาละครับทางด้านหงอคงวันนี้ว่ากันว่านี่เป็นนักชกที่เข่าในเหนียวแน่นใช้ได้ครับทางด้านหงอคงวันนี้โดนนักเลงดีท้าทายเข้าไปแล้วครับเจอของจริงครับวันนี้
เอาละครับฟันด้วยศอกขวาฟันด้วยศอกขวาพยายามจะไล่จ้วงเลยครับเอาละครับแล้วมัดใน ลงล่างไว้หงอคงเทลงไปไม่ติดเชือกครับ
นะครับ ชนะพลเดินต่อครับหงอคงขยับแยบซ้ายแข้งขวาเติมมา
เอาละครับกำปั้นกำปั้นแม่หมัดขวาล้วนๆเลยครับ ด้านหงอคงพยายามจะหวดด้วยแข้งโต้เข้ามาเล่นงานหันฐานล่าง ชนะพลดูครับกล้าต่อยจริงๆครับเด็กคนนี้จากพิษณุโลกนะครับ
หมัดดีครับหมัดคมใช้ได้เลยต่อยถูกทรงต่อยถูกแบบครับชนะพลต่อยมาแต่ละทีนี่เห็นอาการตลอดครับ
เอาดูครับขวาเน้นๆค้ำซ้ายแล้วฟันด้วยขวาย้ำเข้ามาย้ำเข้ามาเอาละครับหงอคงต้องเดินหน้านะครับตั้งรับไม่ดีนะครับ
ตัดสินใจเดินบวกครับดูว่าสติสตังกลับมาหรือยังครับทางด้านหงอคงหมดยกที่หนึ่งครับพักแป๊บเดียว
Muay Thai Fighter.
เพียงแค่ยกแรกก็ได้เห็นของดีแล้วครับของดาวรุ่งทั้งคู่ครับ ระหว่างหงอคงคนนี้ครับ กับชนะพล โอ้สี่สิบสองกิโลกรัมที่ออกอาวุธกันได้อย่างสนุกเลยครับ ในช่วง นี่ครับปลายยกครับไล่ต่อยมาก่อนนะครับทางด้านชนะพลพยายามจะค้ำด้วยซ้ายนะครับ แล้วทั้งต่อยขวาฟันขวาแต่ว่าในช่วงก่อนหมดยกไม่กี่วินาทีเป็นทางด้านเจ้า หงอคงนะครับที่พยายามจะสวนคืน พอเดินหน้านั้นทำได้ดีแล้วครับหงอคงเอาละครับท่านผู้ชมครับ ยกที่สองตามต่อดีกว่าครับ
ครับยกแรกโดนหมัดไปเยอะครับทางด้านหงอคงดูว่ายกนี้จะคลายพิษสงแบบไหนออกมาบ้างครับ
เอาละครับพยายามจะรวบเอาไว้เข็นเข้าเชือก แต่ยังตีไม่ได้ครับธนาชนะพล
ก็ยังเป็นเกมที่ทางด้านชนะพลนี่เน้นอาวุธตลอดครับหงอคงตอนนี้ยังทำเกมที่ตัวเองถนัดไม่ได้ครับวงในยังปั้มตีไม่ได้
เอาละครับทิ้งด้วยหมัดขวาตบเข้ามาไล่อัดเข้าใส่ แล้ววางด้วยแข้งขวาครับ นี่แหละครับอ้าวนี่แหละครับจังหวะเดินหน้าของหงอคงครับ แม่สมชื่อจริงๆครับ เอาละครับหมุนแต่เจอทางด้านชนะพลหักทิ้งเลยครับกำลังจะมาแล้วครับ
นี่แหละครับเติมเกมเต็มแม็กซ์ตอนนี้ทางด้านหงอคงอยู่ช้าอยู่นอกไม่ได้ต้องเดินให้รู้ดำรู้แดงไปเลยครับ
เอาละครับ ยึกยึกยักยักนั้นไม่ดีครับเอาบวกต่อบวกบวกต่อบวกกับมันซ้ายของทางด้านหงอคงชนะพลต้องรวบเอวเอาไว้แล้วเทลงมาครับ กรรมการเตือนเลยครับ
เอาละครับหงอคงนี้เดินเต็มสูบครับคอยบวกด้วยศอกครับทางด้านเจ้าชนะพลหงอคงโอนเอ็นโอนเอ็นครับเอาละครับออกอาการเสียการทรงตัวครับทางด้านชนะชนะหงอคง
เอาละครับจ้วงเขาใส่ไล่ตอนมาจนถึงหน้าบ้านตัวเองครับหงอคงอาทางด้านชนะพลแต่ตีไม่ได้ครับ แยกออกมาอีกครั้ง ขยับเข้าหา
ชนะพลเดินต่อครับ จ้วงหมัดเข้ามาล้วงลำตัวครับเอาละครับเริ่มจิ้มซ้ายจิ้มขวาหงอคงว่ายังไงครับเริ่มถอยรถไม่เป็นขบวน
โอ้โดนลำตัวแล้วมีอาการไม่ดีครับทางด้านหงอคง พอเน้นเกมรับนี่แหละครับส่งผลเลยครับ ต้องเดินต้องบวกนะครับนี่ครับกับมันขวาของทางด้านเจ้าชนะพล
โอ้นี่ครับปิดป้องลำบากครับมาเป็นชุดครับปิดล่างมาบนปิดบนเจอล่างครับหงอคง
เอาละครับมาอีกแล้วครับอัดลำตัวทิ้งใบหน้า โอ้กล้าต่อยจริงๆครับชนะพลเอาละครับยังเกาะไม่ลงครับ ทางด้านหงอคงรับอีกแล้วต้องเดินเข้ามาวางด้วยแข้งซ้ายหมดยกที่สองครับ
มวยไทยไฟเตอร์
เอาละครับท่านผู้ชมครับ กลับมาลุยกันต่อผ่านไปแล้วสองยกครับคู่มวยดาวรุ่งระหว่างทางด้านเจ้าชนะพลอาคมการช่างในมุมแดงกับหงอคงทรงพล เค เอ็น ซี ครับ โอ้ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจของทั้งคู่ครับโดยเฉพาะทางด้านเจ้าหงอคงโดนไปเยอะครับ วันนี้เนี่ยทางด้านชนะพลกล้าบวกจริงๆครับ ทิ้งด้วยหมัดด้วยศอกครับโดยเฉพาะจังหวะจิ้มลำตัวเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีอาการแต่ไม่ยอมทิ้งตัวเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงยกสุดท้ายลุยกันต่อครับ
นี่แหละครับยังมีเวลาครับเวลาเหลือเท่ากันครับแต่ดูว่าใครจะเป็นฝ่ายฉวยโอกาสได้ดีกว่ากัน
เอาละครับต้องเบียดแล้วครับทางด้านหงอคง โอ้โหฮุกขวาครับ พอกล้าต่อยนั้นออกได้ดีครับทางด้านเจ้าชนะพล
นี่แหละครับยิ่งต่อยยิ่งมั่นใจครับกล้าต่อยกล้าบวกครับท่านชนะพลยกนี้หงอคงไม่สนใจครับบวกศอกเหมือนกันเอาละครับเสียหลักครับทางด้านชนะพล
อ่าครับกระโจนเข้าใส่โดนเหลี่ยมหักทิ้งเลยครับ แม่พุ่งเข้ามาไม่มีหลักครับเอาละครับหงอคงต้องไล่บ้างครับกำปั้นทุบซ้าย เอาละครับชนะพลบวกปักหลักซดกันต่อครับ
ต่างฝ่ายต่างแรกโดนเหมือนกันครับชนะพลเริ่มออกอาวุธได้ครับทางด้านหงอคงวงในมีเสียบวงนอกมีโต้ครับ
ซื้อหัวใจเลยครับ เอาละครับหลุดไปกับปั้นขวาของทางด้านชนะพล ออกมาตั้งรับบ้างครับวางด้วยแข้งขวาเตะแล้วคาหน้าทางด้านหงอคงพยายามจะตีแต่ติดกำแพงครับ
นี่แหละครับก็ยังตักกายสุดชีวิตครับทางด้านหงอคงจับในมาคีบได้เด้งเข้าขวาเอาละครับพลิกล้มลงไปทั้งคู่
น่าถึงแม้ว่าจะตีได้แต่ว่าเจอทางด้านชนะพลหักทิ้งครับ ล็อกในคีบตีอีกครั้งครับทางด้านเจ้าหงอคง
นี่แหละครับทางด้านเด้งจิกไปเรื่อยครับทางด้านหงอคงขยับโยกเข้ามา เดินจี้เดินเบียดครับอยู่ห่างไม่ได้เอาครับแข้งขวาตวัดมาหงอคงโดนไปเยอะตอนนี้โดนบวกยังโต้ไม่ได้ครับหงอคง
เอาละครับหงอคงพยายามจะเดินขยับดีดด้วยซ้ายหน้า ดีดด้วยซ้ายหน้าเอาละครับจังหวะสวนคืนของชนะพลยังมาอยู่นะครับ แม่ไม่ยอมเสียโอกาสและไม่ยอมเสียเปรียบเลยครับ
หมัดของชนะพงศ์ก็ยังเล่นงานครับชนะพล เติมมาด้วยครับแข้งขวาตวัดเงาะทางงานหงอคงก็สู้สุดชีวิตครับอันนั้นต้องชมเชยน้ำใจครับวันนี้หัวใจหัวใจนี่สอบผ่านครับหงอคง
เอาละครับมาอีกแล้วลำตัวสลับไปหน้าฟันด้วยศอกขวา เล่งแล้วครับทางด้านเจ้าชนะพลหงอคงตีคืนแล้วครับ เอาละครับแยกออกมาใหม่ ขยับต่อครับศอกซ้ายของทางด้านหงอคงและครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ ในคู่ที่หกของรายการครับ เป็นการเจอกันของดาวรุ่งครับระหว่างทางด้านหงอคงทรงพล เค เอ็น ซี ครับในมุมน้ำเงินกับชนะพลอาคมการช่างครับ นักชกในมุมแดงเป็นรุ่นพิกัด สี่สิบสองกิโลกรัมดูภาพช้าครับ ยกนี้ออกมาเดินหน้าและทำได้น่ากลัวเลยครับทางด้านเจ้าหงอคง ดูจังหวะจิ้มด้วยหมัดซ้ายครับ แหมทำเอาต่อยวืดต่อยวาดไปเหมือนกันครับเจ้าชนะพล แต่ว่าดูวงในครับ วันนี้ตีได้แต่ว่าไม่ต่อเนื่องครับ โอ้ต้องบอกว่าดูเด็ดเผ็ดร้อนจริงครับคู่หน้าห้ามพลาดครับจีนกับมอลโดวารออยู่ตอนนี้ไปบนเวทีครับ
Alright, ladies and gentlemen, the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Fighter for Blue and Red Corner Max มวยไทย Facebook Page
Both fighters reach ninety degrees, so they both receive our fighter prizes. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red Corner ชนะพลอาคมการช่าง